สวัสดีครับผมนูนุชิตจาก KinKaew9Shop วันนี้จะมารีวิว Hw22 Smartwatch นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยเดี๋ยวไปชมกันเลยครับว่าเป็นยังไงบ้าง
Hw22 ตัวนี้นะครับกันน้ำกันฝุ่นระดับ IP67 เลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่านะครับตัวเรือนนะครับสามารถกันน้ำได้แบบในวิดีโอเลยครับผม
ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอสวัสดีทุกๆคนนะครับที่เข้ามาดูวิดีโอของ KinKaew9Shop ของเรานะครับรบกวนทุกคนนะครับช่วยกด Subscribe ให้เราหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอรีวิวดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับมีหลายๆคนเนี่ยสงสัยว่า Hw22 เนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับมีถามมาเยอะมากเลยวันนี้ KinKaew9Shop ของเราก็นำมารีวิวให้ทุกท่านได้ฟังได้ดูกันแล้วนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ Hw22 เป็นตระกูลเดียวกับ Hw12 hw16 นะครับก็คือมีซอฟต์แวร์ที่เหมือนกันมีหน้าปัดที่ใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็ขนาดตัวเรือนเนี่ยจะอยู่ที่ 44 มิลลิเมตรนะครับเท่ากับ Hw16 เลยหากใครนะครับไม่อยากดูวิดีโอรีวิวนี้นะครับกลับไปดู Hw16 เนี่ยก็จะมีก็ฟังก์ชันการใช้งานก็จะเหมือนกันนะครับแต่หากใครอยากดูเนี่ยก็ห้ามพลาดเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับผมขออนุญาตแกะกล่องนะครับเจ้า Hw22 ตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับแกะกล่องออกมานะครับ แกะกล่องออกมานะครับเราก็จะเจอคู่มือนะครับคู่มือตัวนี้นะครับนี่แบบนี้ เล็กๆแบบนี้นะครับ ถามว่า นะครับคู่มือนี้มีประโยชน์ไหมมีประโยชน์นะครับตรงไว้สแกน QR code นะครับส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับหากเพื่อนๆไม่ชอบอ่านภาษาอังกฤษเราจะมีวิธีการใช้งานส่งไปให้ด้วยนะครับหลังจากเปิดกล่องออกมากล่องเป็นอย่างนี้นะครับหลังจากเปิดกล่องออกมา พบกับสมาร์ทวอทช์นะครับตัวนี้ผมได้แกะกล่องไปแล้วนะครับแล้วก็ได้ตั้งภาพหน้าจอไปด้วยนะครับนี่เพื่อนๆจะเห็นว่าภาพหน้าจอเนี่ยสวยแบบนี้เลยนะครับแกะออกมาตัวนี้ไม่ใช่ วอลเปเปอร์หรือกระดาษแปะนะครับคือหน้าปัดนาฬิกาจริงๆหรือหน้าจอจริงๆของเขานะครับซึ่งสวยแบบนี้เลยนะครับ กล่องก็จะบรรจุนะครับภายในก็ไม่มีอะไรนะครับแต่ว่านะครับทางเราเนี่ยจะแถมนะครับเคสแล้วก็ฟิล์มกันรอยให้ไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะกล่องนอกมากล่องนอกเขาเนี่ยจะเหมือน Apple Watch เลยนะครับค่อนข้างสวยนะครับ Hw22 กล่องนอกเนี่ยสวยมากๆนะครับนี่ตอนนี้เป็นกระดาษเฉยๆนะครับไม่มีอะไร แกะออกมาก็จะเจอตัวเรือนนะครับตัวเรือนที่ใส่พร้อมใส่สายนาฬิกาแล้วและก็ที่ชาร์จนะครับอยู่แบบนี้เลยนะครับ หากใครแกะออกมาไม่ใช่แบบนี้นะครับน่าจะไม่ใช่ Hw22 แท้นะครับสองของแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้เรามาดูที่ชาร์จกันก่อนนะครับก่อนอื่นเลยที่ชาร์จเนี่ย Hw22 เนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่านะครับที่ชาร์จของ Hw22 เนี่ยจะไม่เหมือนนะครับ Hw16 นะครับ Hw16 จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ Hw22 จะเป็นแท่นชาร์จแบบนี้นะครับแตกต่างกันแค่นี้นะครับที่ชาร์จเสียบ USB เหมือนกันนะครับเสียบ USB เหมือนกัน เป็นพอร์ต USB เหมือนกันนะครับ แบบนี้ หลังจากที่เราดูที่ชาร์จไปแล้วเนี่ยตัวเรือนจะอยู่แบบนี้นะครับเราก็เพียงแค่แกะออกมานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะออกมาให้เพื่อนๆได้ดู แกะออกมานะครับตัวเรือนนะครับตัวเรือนสวยๆแบบนี้เลยนะครับภายในวัสดุเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับสวยๆนะครับ นี่ให้เพื่อนดูวัสดุโดยรอบนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยเงาสะท้อนเลยนะครับสะท้อนเห็นกล้องเลยนะครับ สวยงามมากๆครับตัวเรือนนะครับตัวนี้ที่ผมนำมาโชว์เนี่ยจะเป็นสี pink gold นะครับตัว Hw16 Hw22 เนี่ยจะเป็นสี pink gold เป็นสีชมพูนะครับจะไม่ใช่สี rose gold เนาะไม่ใช่ออกสีทองนะออก สีชมพูชมพูนะครับตัวนี้ฝั่งนี้จะเป็นไมค์สนทนานะครับฝั่งนี้จะเป็นลำโพงนะครับลำโพงสนทนาและอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะมีไมค์สนทนานะครับตัวนี้ปุ่มเม็ดมะยมเนี่ยใช้งานได้จริงหมุนได้จริงนะครับเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะครับ หมุนแบบนี้เลยนะครับ กด2ครั้งจะเปลี่ยนเมนูนะครับแบบนี้ นี่ หากใครซื้อสมาร์ทวอทช์แล้วนะครับปุ่มเม็ดมะยมหมุนไม่ได้จริงนะครับทุกวันนี้หมุนได้จริงนะครับ นะครับ กดอีก2ครั้งก็จะมีเมนูให้เลือก3แบบนะครับก็คือมีแบบ Smart Style แล้วก็แบบเป็นแถบๆแบบเมื่อสักครู่แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น9แอปนะครับเป็นไอคอนแบบนี้ ผมถนัด Smart Style เนาะผมขอเลือก Smart Style นะครับหน้าจอของเจ้าตัว Hw22 เนี่ยจะอยู่ที่ 44 มิลลิเมตรนะครับเป็นหน้าจอขนาด 1.75 นิ้วที่เต็มขอบจอแล้วนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าเต็มขอบจอเต็มตาแบบนี้เลยนะครับสวยทุกมุมมองนะครับเป็นจอ IPS สีสันเนี่ยสวยจริงๆนะครับอันนี้คือสีจริงๆนะครับของเขานะครับของจอนะทีนี้ จอเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้5แบบนะครับผมจะทำให้ดูแต่ตัวเนี้ยเป็นที่ผม customize มาจากซอฟต์แวร์นะครับตัวนี้คือ Customize Watch Face ก็คือจุดเด่นของเขาก็คือสามารถเปลี่ยนภาพตัวเองเนี่ยเป็นรูปหน้าจอได้นะครับแบบนี้นะครับและทีนี้เราก็เลื่อนนะครับ1 2นะครับ3 4 5นะครับประมาณ5แบบนะครับ ผมชอบแบบนี้นะครับเดี๋ยวทำแบบนี้เพื่อนๆดูหน้าปัดนี้ก็สวยดีนะครับสังเกตว่าจะเต็มจอนะครับขอบจอเนี่ยดำสนิทนะครับเพื่อนๆสังเกตว่าจอเนี่ยดำสนิทนะครับสมาร์ทวอทช์บางรุ่นนะครับจะเป็นขอบจอเป็นสีเทาๆเนาะ ขอบจอจะเห็นเป็นสีเทาๆสีไม่ดำแบบนี้นะครับแต่รุ่นนี้ขอบจอดำสนิทนะครับเหมือนเขาเรียกว่า เหมือนจอที่มีคุณภาพสูงหรือว่าเหมือนจอของ Apple นะครับ ผมขอเลื่อนเปลี่ยนหน้าจอตัวนี้จะเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ แบบนี้ หน้าจอก็แสดงสถานะต่างๆนะครับ อุณหภูมินะครับ สภาพอากาศต่างๆนะครับ อันนี้คือผมซิงก์กับสมาร์ทโฟนแล้วเนาะ ก็จะสามารถแสดงสภาพอากาศวันที่เวลาอะไรต่างๆได้นะครับ ผมขอเลื่อนหน้าปัดอื่นให้เพื่อนดู หน้าปัดนี้ก็สวยนะครับ กดค้างนะครับ เปลี่ยนหน้าปัดนะครับ กดค้างสักพักหนึ่งนะครับ ประมาณ3วินาทีเขาจะเปลี่ยนหน้าปัด แบบเข็มแบบนี้ก็มีนะครับ เดี๋ยวขอเข้าไป custom เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับฟังก์ชันเด่นๆของเขานะครับ ก็คือสามารถนะครับเปลี่ยนภาพตัวเองเป็นรูปหน้าจอได้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกรูปในแอปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่าแอปมีอะไรบ้าง ตอนนี้ผมเปลี่ยนนะครับ รูปเป็นรูปนี้เนาะ นะครับ นี่แบบนี้นะครับ ในแอปก็จะมีนะครับ ภาพให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเราสามารถเข้าพอเราเชื่อมต่อแล้วนะครับเนี่ยก็จะขึ้นว่า Hw22 connected นะครับ แล้วเราก็เลือก more ตรง watch face ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาสามารถเปลี่ยนรูปหน้าจอได้นะครับ ข้างล่างสุดนะครับ เป็นสีรุ้งๆตรงนี้นะครับ สีรุ้งๆตรงนี้ก็คือ Customize หน้าจอคือเราเอารูปในมือถือของเรานะครับ มาใส่ได้นะครับ ไม่ยากนะครับ มีวิธีการใช้งานในรุ่นอื่นๆผมทำไปแล้วนะรุ่นนี้ผมขออนุญาตไม่ทำนะครับ เพราะมันเหมือนกันนะครับ ทีนี้เลื่อนหน้าจอเข้าไปนะครับ เลื่อนหน้าจอไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่เพื่อนๆจะเห็นแอปนะครับ มีทั้งเสียเงินนะครับ และก็มีทั้งให้ดาวน์โหลดฟรีนะครับ ตัวไหนฟรีเขาก็จะเขียนให้คำว่าดาวน์โหลดนะครับ ตัวไหนเสียตังค์ก็จะขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับเหมือน1เหรียญอย่างนี้นะครับ เสียตังค์นะครับ อันนี้ 0.6 เหรียญนะครับ อันนี้ใช้งานอยู่นะครับ ก็จะมีทั้งเสียเงินนะครับ แล้วก็นะครับนี่อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เสียเงินนะครับ1เหรียญ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ จบไปเรื่องหน้าจอนะครับ ก็จะมีแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ให้อยู่ในเครื่องนะครับ ตัวนี้ notification ของเขานะครับ สามารถเลือกได้ไม่เยอะนะครับ ถ้าเป็น Android นะครับAndroid จะสามารถเปิดแจ้งเตือนได้แค่นี้นะครับมีการโทร SMS นะครับ Line Instagram Face มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวต้องรอให้ผู้ผลิตในอัปเดตแอปอื่นๆ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วน iPhone เนี่ยใครใช้งานร่วมกับ iPhone เนี่ยแจ้งเตือนได้ทุกแอปเลยแล้วก็มี setting ต่างๆนะครับในแอปพลิเคชันนะครับ แจ้งเตือนการนั่งนานนะครับ ถ่ายรูปหน้าจอตรงนี้ก็ทำได้นะครับTalking Picture อะไรเนี่ยครับนี่พอเรากดขึ้นมานะครับ นาฬิกาของเราก็จะเป็นไงครับ เป็นรูปนี้นะครับ แต่เรากดตรงนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องเขย่าครับ นี่เขย่านาฬิกา เขาจะถ่ายครับ เพื่อนจะได้ยินเสียงแชะแชะนะ นี่ก็คือการถ่ายแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับไปเขย่ามานะครับ ถ้าเขย่าตรงนี้เดี๋ยวจอฟาดกันนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับพอถ่ายรูปเสร็จนะครับ ก็เราสามารถเข้าไปดูรูปได้นะครับ ทีนี้หลังจากนั้นนะครับในซอฟต์แวร์นี้ก็จะมีการออกการตั้งค่าออกกำลังกายหรือว่าอะไรอื่นๆเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ เพื่อนๆลองไปเล่นดูนะครับ ประมาณนี้นะครับในแอปเดี๋ยวเราจะมาพูดกันนะครับในเจ้าตัวนะครับนาฬิกากันดีกว่านะครับว่าของเขาเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้นะครับมีแจ้งเตือนนะครับต่างๆนะครับที่ผมแจ้งไปก่อนหน้านี้เนาะมีแอปการออกกำลังกายนะครับนี่ออกกำลังกายแบบนี้นะครับ ออกกำลังกายเนี่ยก็จะมีเดินนะครับ ปั่นจักรยานว่ายน้ำนะครับซิทอัพนะครับ แล้วก็ ปีนเขานะครับ แล้วก็ other sport other sport ก็คือโหมดกีฬาอื่นที่ไม่มีอยู่ในนี้นะครับอ๋อผมลืมแจ้งไปนะครับ นาฬิกาสามารถเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยได้นะครับอ๋อเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้เพื่อนๆได้ดูก่อนบางคนซื้อไปมีความกังวลนะครับ ว่าเอ๊ะอ่านไทยได้ไหมนะครับ อ่านไทยได้นะครับรุ่นนี้นะครับสามารถควบคุมเพลงนะครับ แล้วก็เปิดเพลงเนี่ยให้มีเสียงมาดังที่นาฬิกาได้ด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมเชื่อมต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้คือเสียงจากนาฬิกานะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าเสียงเนี่ยชัดพอสมควรเลยนะครับ สามารถใช้งานได้จริงนะครับ ฟังเพลงได้จริงนะครับ นี่ เปลี่ยนเพลงได้นะครับ แบบนี้นะครับ เปิดนานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ ควบคุมเพลงก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ควบคุมเพลงนะครับ ควบคุมกล้องได้สบายๆมากๆนะครับ นับก้าวเดินอะไรต่างๆเนี่ยมีมาให้นะครับตัวนี้มีโหมดห้ามรบกวนด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับไอคอนตัวนี้ เป็นการแสดงระยะเวลาหน้าจอให้แสดงนะครับ เป็นวินาทีนะครับ 10 วิ 15 วิ 20 วินะครับตัวนี้เป็นการนับถอยหลังนะครับ หรือว่าตั้งเวลานะครับ เสียงนะครับ เสียง วอลลุ่มต่างๆนะครับ เสียงกริ่ง เสียงแจ้งเตือนต่างๆ สามารถตั้งตรงนี้ได้นะครับระยะเวลาปิดหน้าจอนะครับ มีฟังก์ชันวัดออกซิเจนในเลือดนะครับ ตัวนี้ ความดันอันนี้คือประวัติความดันนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเพื่อ QR code เพื่อโหลดแอปนะครับ We Wear Fit Pro นะครับ ตัวนี้ก็มีให้นะครับ สังเกตว่านะครับเจ้าตัว Hw22 เนี่ย มันจะเหมือนกันกับ Hw16 หรือ Hw12 เลยนะครับ มีการนอนมีอะไรต่างๆนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ แทบจะเหมือนกันเลยนะครับ ความลื่นไหลอะไรต่างๆ เนี่ย ผมก็บอกว่าเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเทียบให้ดูกับ Hw16 นะครับ ตัวนี้ นี่ สีขาวคือ Hw16 นะครับ สังเกตว่าเหมือนกันนะครับ เมนูการใช้งานต่างๆเหมือนกันนะครับ น้ำหนักนะครับการจับถือนะครับมุมอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกันนะครับเลือกรุ่นไหนก็ได้นะครับสวยทั้งคู่นะครับหากใครนะครับจะแตกต่างกันที่หน้าปัดเนาะที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับนี่เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับว่าหน้าปัดของเขาเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวขอเลื่อนเป็นหน้าปัดหลักก่อนนี่นะครับความแตกต่างของเขาก็คือจะเป็นหน้าปัดนะครับเจ้าตัว Hw16 นี่จะมีมินเนี่ยนเนาะ Hw22 เนี่ยจะเป็นแมงกะพรุนนะครับถ้าเลื่อนไปเนี่ยหน้าปัดจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าคล้ายๆกัน แบบนี้นะครับHw16 จะมีมิกกี้เมาส์ด้วยนะครับตัวนี้ไม่มีนะครับ ประมาณนี้นะครับ สังเกตว่าหน้าปัดไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ผมเปลี่ยนเป็นแมงกะพรุนครับ กับมินเนี่ยนหน้าปัดในการเคลื่อนไหวต่างๆไม่แตกต่างกันนะครับเลือกรุ่นไหนก็ได้นะครับปัดเมนูนะครับปัดเมนูนะครับ ปัดเมนูมาทางซ้ายนะครับก็จะเป็นเมนูการวัดหัวใจนะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับสภาพอากาศนะครับอันนี้สภาพอากาศใช้งานได้จริงแล้วก็บวกเพิ่มได้นะครับการวัดความดันโลหิตคือค่าการควบคุมเพลงอะไรต่างๆเราสามารถแอดเข้ามาในหน้านี้ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ดีมากๆเลยนะครับก็คือเราเลื่อนหน้าจอจากซ้ายมาขวานะครับก็จะเจอเมนูคีย์ลัดแบบนี้นะครับนี่ สวยๆแบบนี้เลื่อนจากบนลงล่างก็จะเป็นข้อความนะครับข้อความแจ้งเตือนต่างๆแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดซิงค์ข้อความนะครับข้อความก็เลยยังไม่มานะครับเลื่อนจากข้างบนลงข้างล่างครับเป็นการควบคุมอะไรต่างๆนะครับสถานะแบตเตอรี่สถานะการเชื่อมต่ออะไรต่างๆจะขึ้นตรงนี้นะครับแล้วก็ปิดเปิดเครื่องการตั้งค่าตัวนี้จะมีล็อก password ด้วยนะครับหากใครนะครับต้องการล็อกหน้าจอของ Smartwatch เนี่ยสามารถกดเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับระวังนิดนึงนะครับเพื่อนๆที่กดล็อกหน้าจอแล้วเนี่ยจำ password ให้ดีนะครับถ้าเกิดจำไม่ได้เนี่ยเขาจะล็อกหน้าจอเลยนะครับประมาณนี้นะครับ Hw22 นะครับผมจะเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับก็คือ Hw22 เนี่ยนะครับตัวเรือน 44 มิลลิเมตรขนาดเท่ากันกับ Hw16 เลยนะครับขึ้นอยู่ที่ความชอบของเรานะครับว่าเราชอบรุ่นไหนนะครับสวยทั้งคู่นะครับ Hw16 จะมีข้อดีตรงที่ว่านะครับ ที่ชาร์จของเขาเนี่ยจะชาร์จง่ายกว่าของ Hw22 ที่เป็นแท่นชาร์จนะครับตัวแท่นชาร์จเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างจะใช้ยากนิดนึงนะครับต้องประกบกับตัวเรือนแล้วก็ชาร์จนะครับแต่ข้อดีก็คือจะแน่นหนามากนะครับแต่ข้อเสียก็คือต้องประกบนะครับส่วนที่เป็นแม่เหล็กของ Hw16 เนี่ยจะง่ายกว่านะครับแค่แท็บเข้าไปเนี่ยก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับส่วนเมนูต่างๆนะครับเหมือนกันนะครับการแจ้งเตือนอะไรต่างๆเหมือนกันนะครับไม่มีอะไรแตกต่างกันอย่างเป็นนัยสำคัญนะครับอ้ออีกอย่างหนึ่งนะครับหน้าจอของ Hw16 เนี่ยจะสว่างกว่านิดนึงนะครับ นิดเดียวนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่า หน้าจอของเจ้าตัวนะครับ Hw22 เนี่ยจะมืดกว่านิดนึงนะครับ Hw16 จะสว่างกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ หากมองด้วยตาเปล่าก็ผมมองว่าต่างกันนิดเดียวนะครับ ไม่ใช่ปัจจัย สำคัญอะไรนะครับ ทั้งนี้สวยทั้งคู่นะครับ สวยทั้งคู่หากใครที่สนใจนะครับสมาร์ทวอทช์ตัวนี้นะครับ สามารถนะครับทักแชทเข้ามานะครับที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เรามีลิงก์นะครับแฟนเพจนะครับ KinKaew9Shop Line@ หรือ Line Official ของเรา KinKaew9Shop หรือจะโทรมาก็ได้นะครับ เบอร์โทรสอบถามอยู่ที่เบอร์ติดต่อของผมเนี่ยจะอยู่ที่ cover นะครับอยู่ด้านบนนะครับ เพื่อนๆกดเข้ามาโทรมาสอบถามกิ้งก้างกันได้นะครับ วันนี้ผมนุนุชิตนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับการรีวิว Hw22 ตัวนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะเลือกสมาร์ทวอทช์นะครับที่เหมาะกับตัวเอง และเลือกได้ถูกใจนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอ้ออย่าลืมนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ หากใครนะครับที่สั่งซื้อนะครับสมาร์ทวอทช์จาก KinKaew9Shop นะครับ ทางเราเนี่ยจะดูแลทุกท่านแบบเต็มที่เลยนะครับ หากใครอยากได้บริการดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับทักแชทเข้ามานะครับ วันนี้ผมนุชิตต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ที่หน้าครับผม สวัสดีครับ